ใช่ไหมครับประชาชนปฏิวัติแต่ถ้าเราจัดมวลชนได้ น่าจะ แต่ทีนี้ว่าประชาชนทุกคนต้องเข้าใจด้วยการลงไปนำบอกเล่าเราต้องเสียเวลาหน่อยสมมติว่าท่านด็อกเตอร์มีเวลา2 วันอาทิตย์นี้จังหวัดนี้ไอ้วันเสาร์จังหวัดนี้ จรณีวันอาทิตย์ไปอีกจังหวัดหนึ่งมันถึงจะถึงพี่น้องประชาชนพวกผมคนที่อยู่หัวเมืองในเรื่องมวลชน ก็จะค่อยๆไปพูดพูดแรงไม่ได้นะมันจะตีหัวเอา ต้องค่อยๆค่อยๆแล้วทีนี้ค่อยทำความเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ไหมพี่น้องครับ เห็นด้วยไหม ถ้าเรามาบอกตรงนี้ให้พรรคพวกมา ไม่คือครับไม่คือไม่เหมือน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ถูกต้อง ครับ
เราต้องลงไป แล้วทีนี้ถึงวันพัน เรานัดหมายเลย เราไม่ได้มาว่าใครนะเพราะว่ารัฐบาลจัดเข้าไปแล้วท่านก็เมินเฉย ทำอะไรก็ไม่ทำ ใช่ไหมครับ แถลงนโยบายไปแล้วก็เฮ็ดไม่ได้คือทำไม่ได้ เขาว่าให้มีข้าวกิน ให้มีแผ่นดินอยู่ ให้มีผู้ปรึกษาอย่างเงี้ย ตำราอีสานก็ว่าใช่ไหมครับ มีข้าวกินมีแผ่นดินอยู่มีขี้ดินอยู่ มีผู้ปรึกษา เราเห็นว่าดีเราก็ว่าดีด้วย ไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้หรอกใครเข้ามามันก็เหมือนเดิม ใช่ไหม เพราะมันอีหลบมันเป็นมาหลายปีแล้วกูต้องตอบแทนบุญคุณ ครับผมก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ แสดงความ เห็นและก็ แนวความคิดร่วม ที่ว่ามันจะเป็นไปได้ในเอกสารที่ทางหัวหน้าสถาบันท่านทำออก
ณเวลาเนี้ยนะคะเรารับข้อมูลข่าวสารซึ่งทุกคนเนี่ยเปี่ยมล้นหมดเลย มากมายเลยค่ะความรู้เนี่ยแล้วเราไปที่ไหนเราก็รู้ค่ะรู้ว่ามันโกงมันกินมันแย่มันเหี้ยมันโหด รู้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าเรารู้คนเดียวมันไม่ได้ แล้วก่อนที่จะลงลึกไปถึง หลายหลายคน เราก็จะทำยังไง เราต้องทำคนใกล้ตัวให้รู้ก่อน จริงไหมคะ เมื่อกี้กำนันท่านบอกว่าขนาดผัวเมียมันยังถีบกันกระเด็นข้ามวง อันเนี้ยซึ่งเราทำยังไงล่ะใช่ไหมคนในครอบครัวจะมารู้เหมือนเราอะ เอาคนใกล้ตัวก่อนถามว่าช้าไปไหมไม่ช้านะคะ ค่อยๆก้าวแต่เราได้ประโยชน์แล้วเราไม่เสียเวลาเอาคนใกล้ตัว พ่อแม่พี่น้องที่มาวันนี้นะคะอย่างน้อยลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องคนที่มันคุยไม่รู้เรื่องเราไม่ต้องไปคุยกับมันหรอก มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ เราเอาคนที่รู้เรื่องภาษาเดียวกัน ให้รู้ว่าบ้านเมืองตอนนี้มันจะไปทางทิศทางไหนแล้วเขากำลังจะทำอะไรกันต่อไปนี้นะคะที่บ้านนี่มีทุกสีค่ะเสื้อ เหลืองมีค่ะเขาชุมนุมก็ไป แดงมีค่ะแดงมีเราก็ไป ฟ้ามีเราก็ไปคือทุกสีไปหมด ถามว่าไปทำไม เราก็ไปรับความรู้จากพวกเขาไงคะ ว่าเขาคิดกันยังไง ใช่ไหมคะเราไม่ได้เป็นสีไหนทั้งนั้น สุดท้ายเนี่ยคนไทยมันก็เลือดสีแดงเหมือนกันใช่ไหมคะเลือดมันก็ต้องเข้มเป็นเลือดคนไทยที่พ่อแม่ที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้พวกเราเนี่ย ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องนะคะอย่างที่บอกถ้าเป็นไปได้ถ้าความคิดอีฉันเองถูกต้องนะคะขอขยายเอาคนใกล้ตัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานในครอบครัวทำความเข้าใจแล้ว ก็พยายามเอาคนใกล้ตัวให้เข้าใจก่อนที่จะลึกไปถึงคนข้างนอกนะคะทำให้ลูกหลานเรารู้ก่อนว่าต่อไปเนี้ย ถ้าเราไม่ทำเรื่องเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะความยากจนจะเกิดขึ้นขนาดไหนหนี้สินจะเป็นยังไงประเทศชาติจะเป็นยังไงนะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไปด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันหนึ่ง ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยเสวนา นะครับ แล้วก็เห็นพี่น้อง ได้มาหลายทางหลายจังหวัด หลายภาคส่วน เสียสละเวลาเดินทาง ไม่ได้มีค่าจ้างรางวัลแต่ประการใด มาด้วยใจมาด้วยความรู้สึกรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง ที่จะทำให้ พี่น้องลูกหลานได้มีโอกาสปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยพี่น้องปลดปล่อยประเทศชาติเข้าไปสู่ ขบวนการที่ได้รับความเป็นธรรมอีกต่อไป เดี๋ยวนี้ เราจะเห็นได้ว่า นักการเมืองที่เรา ได้เห็นว่าเลือกตั้งเขาไปเป็นผู้แทนราษฎร เราก็หวังที่จะพึ่งพาอาศัย หวังที่จะให้เขาเหล่านั้น ได้มาช่วยเหลือเรา ได้มาช่วยเหลือพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนา พ่อค้าเล็กกรรมกรผู้แบกหามทำงานหนัก ที่ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ร้อน ไม่รู้จะหาทางแก้ไขยังไง พึ่งพาผู้แทนราษฎร หรือรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้อง ที่รับผิดชอบบ้านเมือง ยังไม่เห็นใครที่ไหนที่ทำเป็นรูปธรรม และดูแลพี่น้อง เข้าใจพี่น้อง ช่วยเหลือพี่น้องอย่างเอาเป็นเอาตายและเอาการเอางาน วันนี้ เราได้เห็นว่า พี่น้องของเราทั้งในประเทศนี้ มีหนี้สินที่มากมาย มีความเจ็บปวด ไม่ว่าจะกดขี่ขูดรีดทั้งเรื่องของสินค้าเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมันมีกรณีหลายอย่างที่เข้าไปแล้วไม่ได้แก้ไขบ้านเมืองเพราะ ส่วนมากนั้น 80% ถึง 90% ซื้อเสียงครับ ซื้อเสียงเข้ามา ไม่มีหรอก น้อยนักน้อยหนา ที่จะเข้ามาด้วยอุดมการณ์ด้วยความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ซื้อครับ ในงานที่จะล้างบ้างล้างบาง ยกเครื่อง ประเทศไทย เป็นก้าวที่สองที่สามท่านอาจารย์ดร.วุฒิพงศ์ ได้ดำเนินการมาเป็นปีท่านสู้มาเป็นปีกับคณะ นะครับคณะของท่านมีอยู่ประมาณ 10-20 คน 20 ท่าน ได้ดำเนินการอย่างหามรุ่มค่ำมาตลอด วันนี้ท่านเปิดประตูเปิดช่อง ให้เราได้ดูแลบ้านเมืองชี้ให้เห็นว่านี่คือความเน่าหนอนฟอนเฟะนี่คือความเก็บปวดของพี่น้อง นี่คือความทุกข์ทรมานของพี่น้องที่สะสมมานาน นี่คือการทำปูยี่ปูยำกับบ้านเมือง เราเป็นประชาชนคนหนึ่งและเป็นเจ้าของประเทศ วันนี้ เราจะรวมตัวกัน เราจะเรียกน้องพี่น้องเรียกร้องพี่น้องของเรามาร่วมกันดูแลบ้านเมืองและต่อสู้ให้สำเร็จ พี่น้องคิดว่าสำเร็จไหมครับ ก้าวนี้เรามีหนึ่ง ก้าวต่อไปเราจะมีมากขึ้น ขอให้ เพียงแต่ว่าความพยายามของเราไม่หยุดหย่อน เมื่อไรที่เรายังมีลมหายใจอย่างผมบอกว่าลมหายใจยังอยู่บ้านเมืองยังย่ำแย่ ผมบอกว่าผมจะทำงานกับคณะ ที่อยู่ร่วมกันสู้ด้วยกันมาตลอด เราจะสู้ร่วมกัน เราจะเป็นภาคี เราจะเป็นแนวร่วม เราจะต่อสู้กับคณะของท่านอาจารย์ดร.วุฒิพงษ์และคณะ ที่ดำเนินการมาผมสัญญากับคณะของเราสัญญาแล้วที่เดินทางมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มามากมายแต่ก็เป็นแกนหลักที่จะต้องไปขยายงานไปขยายเขตของเราในต่อไปในทุกส่วนของภูมิภาคนี้ ให้ดำเนินการไปให้เต็มที่ทุกรูปแบบที่เราจะทำได้ วันนี้เรามองเห็นว่าบ้านเมืองของเรานี้เป็นไม่ใช่ธรรมดาอย่างกรุงเทพมหานครนี้ ทาง นิตยสารไทม์นะครับและก็นิวสวิก ผมได้เห็นว่าเขาได้ยกกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับ3ของโลก อันดับหนึ่งเขายกเป็นอังกฤษคือลอนดอน อันดับที่2คือฝรั่งเศสนะครับ แล้ว อันดับที่3คือกรุงเทพ แต่เมืองอันดับที่3ที่น่าอยู่ ผมเห็นพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติ อีกประมาณสัก2-3 ทุ่ม4 ทุ่มเข้าไปท่านจะเห็นว่าครับนอนเรียงรายไม่มีที่อยู่ไม่รู้พวกเหล่านั้นเขากินยังไงอยู่แบบไหน แล้วรัฐบาลที่อยู่ตรงนี้ ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาได้จัดระเบียบได้จัดให้เขามีอยู่มีกินในฐานะของเป็นคนไทยคนหนึ่งหรือไม่มันเป็นเรื่องเจ็บปวดผมเห็นท่าน นักท่องเที่ยวมาจากต่างชาติเขาได้มาถ่ายภาพไปอายเขาบ้างไหม รัฐบาลเหล่านี้ที่ดูแลบ้านเมืองที่บริหารภาษีอากรของประชาชนอยู่นี้ ได้มีตาไหม ได้มาเห็นไหม พวกเธอทำอะไรอยู่ ให้เธอมาดูแล พี่น้องชาวไร่ชาวนาของผม ได้รับความเก็บปวด ได้รับความเครียดแค้น เก็บปวดในใจขมขื่นมาหลายยุคหลายสมัยประมาณไม่ต่ำกว่าเป็น100 ปี ยังเป็นหนี้เป็นสิน ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะกำหนดราคาพืชผลของตัวเอง ยังต้องได้ถูกเอารัดเอาเปรียบทุกรูปแบบทุกขั้นตอนที่เขาทำ แบบนี้ เราเป็นคนไทย เราจะไม่แก้ไขปัญหาเราจะรอให้ใครผมมั่นใจว่าพี่น้องของผมท่านที่เคารพที่อยู่ที่นี่ผมมั่นใจว่ามีจิตใจฮึกเหิม ที่จะต้องมาร่วมกันก้าวเดินไปอีกต่อไป 1,000 วันนั้นคือการกำหนด ที่เราจะดูแลบ้านเมืองล้างบ้านล้างเมืองปฏิรูปประเทศไทย
ในเวลานี้หรือในวันนี้ ผมก็ต้องออกมาแสดงบทบาทของอาจารย์ของนายกรัฐมนตรีไทยสองคน นะ เพราะผมทนไม่ได้ แต่ว่า พี่น้องครับ ในฐานะที่ท่านได้อุตส่าห์เสียสละเวลามา จากแดนไกล ผมทนไม่ได้ ในภาวะที่ประเทศชาติล่มสลาย เพราะพวกนักการเมืองชั่ว ที่ทำให้ประเทศชาติหรือให้ประชาชน ต้องแตกแยกดังที่ท่านกำนันหรือว่าท่านนิยมพูดไปนั้น แม้แต่สามีภรรยาหรือ ญาติพี่น้อง บ้านเดียวกันก็ทะเลาะกันหรือไม่ลงรอยกัน 7-8 ปีแล้วครับ ชาวโลกเขาว่าเราเนี่ยมันโง่ มันบ้า คนไทยเรา ถูกชาวโลกเขานินทาว่าร้าย เขาดูถูกเหยียดหยามครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษออก ฟังภาษาอังกฤษออก ภาษาฝรั่งเศสพอได้ ผมอับอายเขา พวกเราที่นั่งอยู่ณที่นี้มาถูกทางแล้วครับมาถูกทาง และผมขอเป็นส่วนหนึ่ง ในสถาบันสหสวรรษนี้ เพื่อ ร่วมกับท่านในการกอบกู้ความตกต่ำหรือความเสื่อมเสีย ของผืนแผ่นดินไทยหรือของประเทศชาติ เพราะ ผมรักในผืนแผ่นดินไทย รักในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือผมฟังมาแต่ต้นเลยเนี่ยมีคนมาให้ความรู้ทางการเมือง ซึ่งสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้ทางการเมือง แม้เราจะปฏิวัติไปได้นะครับ แต่เราก็จะไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีก เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีผมว่าเรารีบเร่งให้ความรู้ทางการเมือง กับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ซึ่งกำลังดีวันนี้นะครับ ทุกท่านที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยให้ความรู้ทางนั้นนะครับ ผมแนะนำตัวอีกนิดหนึ่งนะครับนอกจาก รู้จักอาจารย์ วุฒิพงษ์ในระยะเวลาสั้นๆ และทีมงานเนี่ยนะครับ ได้ไปเยี่ยมที่อุทัยธานีนะครับ ผมก็ แสวงหา มา 60 กว่าปีเหมือนกันอาจารย์นะ เสร็จแล้วก็เจอแต่ของปลอม ไม่มีของจริงนะครับ ก็แสวงหาไปเรื่อยๆ แสวงหาไปแสวงหามา ผมก็กลายเป็น กบฏ อันดับที่ 85